สบายดีพ่อแม่พี่น้องและท่านผู้ชมมื้อนี้ก็มาพบกับน้องจอยในช่อง YouTube น้องจอยสาวลาวหกเก้า ซึ่งมื้อนี้เฮามาไกลถิ่นเนาะเฮามากับน้าพองทุกคน อันนั้นบ่มีขาตั้งกล้องเนาะ บ่มีขาตั้งกล้อง
มาแบบสุด
มาแบบอิหยังบ่รู้เฮาสิมากินเพอนํกันเดี๋ยวน้องจอยสิเอาอันนี้เป็นเป็นบ่อนตั้งกล้อง ให้โอเคเนาะทุกคน เดี๋ยวไปกัน เฮ้ยเกอนี่นี่คือน้าพอง
สบายดีพี่น้อง
ร้านแต่งหน้าน่ะแต่ร้านแบบเอ้ยยังว่าสุดโหดมากเลยทุกคน อ่าตะเกียบ เอาล่ะ ร้านกระโปรงให้แบบอันนั้นอีกเด้อ <laughs> เสร็จนะเด้อมีทิชชู่ หรือว่าเราต้องได้ซื้ออีกบ่ ฮะ <laughs> สาธุเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เดี๋ยวมันสิบ่เห็นเฮาสิมากิน เพอน้ำกัน เพออยู่ที่อันนั้นสามแยกทงป่งเนาะทุกคน เฮ้ย
คงสิ
บ้าทงป่งแล้วว่าเวียงจันทน์กันแม่แล้วทงป่งหน้าป่ง <laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่สามแยกหน้าป่งเนาะเมืองคงเซโดน แม่นบ่ล่ะเว้าไปเรื่อยๆ เมืองคง อันน่ะเมืองคงเซโดนแขวงสาละวันเนาะพี่น้อง
อ่า
โอ้ที่เราหนึ่งแต่แม่
เอาไว้เอาไว้ บ่วง บ่วงแล้วนี่ต้องได้แต่
แม่นเป็นเหมือนเป็นเอกลักษณ์มากเลย มักพริกบ่เผ็ดบ่เนาะ
มาปีกบ่ว่ามาปีกไม่ใส่บ่เผ็ด
น้ำต้มยังไหมอันนะต้มใบเตยบ่ เออ
ใช่
จ้าแล้วอ่ะ
อ๋อ มาครั้งแรกมันก็ประมาณนี้แหละ
ใบเตยผสมใส่กัน
<laughs> นั่นแหละมามาครั้งแรกก็เป็นแล้ว
น้ำตกซ่า
จ้า
อ๋อ
จ้าเป็นผงนะ
เฮาลองซิมเนาะเป็นเอกลักษณ์เนาะ
ที่มีพร้อมเสิร์ฟจ้า
อืมฉันแหละอุกแล้วนะกับการมาครั้งแรก
มา เราต้องเติมพลังก่อน
นี่คือซอสพริกนะทุกคนเดี๋ยวทุกคนจะไม่รู้อีกว่าเอาไปเลยเลย โปต้องปรุงแล้วดอกนายกินเลย ปิ้งไก่มีแต่ต้นใหญ่ๆเนาะ
เดี๋ยวน้องจอยปรุงไรอ่ะก่อนเลยใส่เบิร์ด
อ่าฮะ เอามา
น้องจอยบุกปรุงหลาย เล่นในหมูนาวก็มีได้
บ่เป็นหยังบ่ทันแล้วบ่เห็น เอามาซิมดูมันเป็นรสชาติแนวใด
อ่าซ่า
ซ่าเนาะพี่น้อง
ซ่าคือ
รสชาติมันก็แซ่บได้ล่ะ อืม แซ่บๆน้องจอยบ่เคยกิน น้องจอยคิดว่าต้มใบเตย <laughs> ต้มใบเตย บ่เผ็ดแม่นบ่นี่ โอ้บ่เผ็ดดอก เราบ่ได้กินมากิน ขนาดเพอเมืองคงจักเทื่อบ่เคย
ครั้งแรก กินเฟออยู่ ครั้งแรก
ชิ้นไก่บ่น่ะลูกอิหยัง
กินหมู เอามาดูเอามา
น้ำสดวะ
ปิ
น้ำ บ่ได้มีได
บ่มีไหม ตาดิ
ฮะ
เว้ยอันคือ
แซ่บ อืม เสียดายเผ็ดหน่อยหนึ่ง
ถ้าเบิ่งตอนโหลดมา จะถ่ายภาพบรรยากาศให้เบิ่งตอนปิ้งกับที่แหกตา เมื่อวานนี่ กินก่อนเด้อ มาหอดกัน
แม่ป้าน่ะเขาฮอดเรือนแล้วแม่นบ่คะ เจ้าได้ร่มน้ำผู้รับคนที่มาหับแม่นบ่
ป้าเนี่ยสิออกมาเนาะ
อืม แซ่บพี่น้อง <laughs> นกดกไปแล้วสองเถื่อ บ่เคยกินจักเทื่อซิมซิม
จ้าบ่ อืมจิ้มก่อนเลยเนาะ
แต่ว่าคันน่ะบ่จ้ามามาจอดปึ๊บ
อันนี้กินก่อน เอาหอมหอมเนาะ
แม่นมันแบบกินแล้ว
หอมหอมอ่อนๆจะกินแนวใด
เออแม่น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 มันบอกรสชาติบ่ถูกอะ
กินแบบ กินแบบกินแบบกินแนะนำต้มนี่กินเลยกินนี่
แม่นแบบรสชาติแบบ อ้าวบ่เคยกินมาก่อนเลยรสชาติ
หอมหอม
เพิ่นก็บ่เคยกินมาก่อนคือกันพี่น้องรสชาตินี่ อาจจะเป็นรสชาติเฉพาะของคนสาละวัน
อืม
อาจจะเป็นรสชาติเฉพาะของคนสาละวัน
บ่เว้าหยังหลายหิว
อืม เฮาสิกินบ่เบิดแล้วค่ะ แซ่บ
คักบ่วงแล้วเนาะรีวิวเนี่ย
เนาะบ่วงว่ะ นี่โอ้ยสิรี <laughs> นี่
ต้องต้องเอามาให้เบิ่ง
หยุดรีวิวนี่ <laughs> พวกสมัยนี้น่ะที่สมัยตอนน้องจอยหาก็เกิดเนาะผู้ใดก็มาสามารถอุดหนุนแม่เพิ่นได้เนาะพี่น้องอยู่ตรงสามแยกเลยสามแยกแล้วมันสิปิ้นหน้าแล้วเราปิ้นหน้าเข้าสามแยกเลยสามแยกหน้าป่งอะ น้องจอยก็ดังปิ้นหน้าเข้าหนทางสามแยกอยู่ตอนนี้
อืม อะไรเป็นหนึ่งวะเนาะ
ไม่ใช่มีคนเดียว อืม แซ่บขนาด
กินหมูแห้งย่อยแห้งอย่างนี้
อืม
อันยังล่ะกินเพิ่มบ่
ช่วยช่วย
โอ้ยตาย มันกลิ่นอ่อนๆเนาะแม่นบ่
สาวลุงนี้
อุ้ย อ่อนๆกินแบบอ่อนๆ โอ้ยแซ่บ <laughs> โอ้ยแซ่บการบ่วงกับแบบ
บวงก็สดเต็มคำเลยแม่
อืม
หมูเราก็จะเป็นหมูทอด
บอก
หมูก็จะเป็นหมูทอด
อ่าโอเคเนาะพี่น้อง น้องจอยก็จะกินนั่นเอง มันแซ่บดี <laughs> มันแซ่บแปลกๆเนาะ
หอมหอม
เออแม่นแม่นแซ่บแปลกๆหอมๆ บ๊ายบายเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็มากินเพื่อให้เบิ่ง ใครหิวข้าวเลยหิวต่อ อืมแล้วพอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวผู้ใดอยากลองกินตาอุลงมากินอยู่เมืองคงเนาะพี่น้อง กลิ่นหอมรสชาติบ่คือไปแน่นอน
เฮาก็แปลกๆอยู่เนาะเฮากินเฮาบ่เคยกินเนาะ จะแบบคลิปนี้บ๊ายบายพี่น้อง